ได้ปะ หมดเลยเฮ้ยเขาเพิ่มตังค์ให้ด้วยดอม170เลย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับเราอยู่เช่นเคยนะคะวันนี้
ตอนนี้พี่กำลังโหลดนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ
พี่จะมาเล่นแบบลิฟต์น่ากลัว
เอาแล้วดอมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เฟิร์นมันไม่น่ากลัว
ดอมตัวนี้มันไม่ทำร้ายเราเชื่อดิ
ใช่มันเป็นตัวน่ารักน่ารัก SCP
โอ้
SCP 9999 น่ารัก
น้องชายาม
งำงำ น่ารัก
ดอมมันหัวทิ่ม
น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า You so cute เกินไปหรือเปล่าน้องน่ารักพี่ก็เคยได้ข่าวแล้วพี่ก็รอนักรังที่พี่จะได้ข่าว
ยี่โซ คิวอ่ะ <laughs> น่ารัก เอา น้องไม่ทำมันหัวที่มันไม่หรอ
น้องเอ้ยเพื่อนอย่าไปเตะมันดิ เพื่อนเพื่อนอย่าไปเตะมันดิมันน่ารัก เพื่อนอย่าไปเตะมันดิ เพื่อนอย่าไปเตะมันดิมันน่ารักมันไม่ทำร้ายเรา ไปเตะมันทำพลื้ นี่นะเอ้ยตัวนี้มันคุ้นๆนะจำได้ไหม คุ้นๆเนาะ
ตัวใด
ดูดิ มันคุ้นๆเนาะ
คุณ
เหมือนกับแมป Roblox กันนะที่เราได้วิ่งหนีกันกับมันอ่ะ
เออใช่มันคุ้นๆมากเลย เจ้านี่มันมาจากไหนขอจูบหน้ามันหน่อยจูบหน้าจูบ
เอาไปเฟิร์สสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังเนี่ย
สวัสดีแล้ว
โอเค มันอยู่นู้น แหวะแหวะแหวะออกมาไม่ได้ดิแหวะแหวะไม่จะมีหลายตัวเกิดก็ออกมาไม่ได้ดิแหวะแหวะ
ไหน ไหนอะ
มันจะจูบน้อง มันจูบน้องมันจูบน้อง
มีภาพจำสแกร์ไหม
ไม่รู้แต่ที่รู้มันจูบน้อง มันมาแล้ว มันจูบไปเฟิร์นแล้วน่ะ อย่างน้อยมันก็จูบน้องไม่ได้เพราะน้องอยู่ด้านบนเอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ได้จูบแล้วมันแค่จูบแต่ไม่เจ็บแต่ที่เจ็บอะมันคือน้ำกรดต่างหาก
หาว น้ำกรดมันเจ็บเหรอ
ไม่รู้ไม่เจ็บสงสัยโดนจูบลองจูบดูดิ
อี
เอ้ยรู้แล้ว
น่าอย่าแยกอ่ะ
โดนจูบแล้วเลือดจะลด
เหมือนมรกตเลย
น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่ายิ
น้องมันน่ารักเกินไปหรือเปล่ายิ้วไม่โซคิ้วเกินไปหรือไม่หรือเปล่า
อีหยังวะ
เอ้ย มันคุ้นๆนะ
อะไรวะ
เอออะไรวะ
เอออีหยังวะ
อีอย่างนี้ บอฮูบานี
บาฮาชาชิชิ
บาชัดชาปะที
เฮ้
สวัสดีค่ะคุณแก่ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณนะ
หน้ามันคุ้นๆนะ นั่นมันโรเบิร์ตกับไอตัวที่มันจูบนี่ ใช่ไหมที่เราเจอเมื่อกี้อะ
จอนกับ ไอตัวที่
อะไรมาฆ่าแล้วมาฆ่ามันมาฆ่าเราแล้วเอ้ยมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้
มันเป็นตัวบ้าดอมมันเป็นตัวบ้าพี่รู้จักมันชื่อว่าจอน
ไม่ใช่มันคือโรเบิร์ตมันคือโรเบิร์ต
มันชื่อจอนจริงๆมันชื่อจอน
มันชื่อโรเบิร์ต เออช่างมันเถอะมันฆ่าเราแล้ว
<laughs> พี่ตายแล้ว
โอเคดีนะลิฟต์ปิด
อุ้ยดอมมันมีตัวหนึ่งน่ากลัวมาก
เดี๋ยว เราได้เจอชายกาย
โอเค
เราจะได้เจอ SCP-04 อะไรนะไม่ได้ดู
ยังไม่ได้นอน
ไม่รู้จัก SCP
SCP-096
096 096มั้งนะ
เหรอ ใช่พี่จำได้ SCP-096 เนี่ย
น้องเรียกว่าชายกายแล้วกัน
วิ่งเร็วมาก นี่เนี่ยกระโดดขึ้นไม่ได้ลองมาดูพี่
เรียกว่าชายกายแล้วกัน
ทีแรกนะพี่เคยเล่นแบบนี้อยู่
โอเค
พี่ตรงนี้ใช่ปะพี่หันมาเฮ้ยตกใจอย่างนี้เลย เฮ้ยมันวิ่งไวมาก
ไม่เห็นมีชายกายเลยแน่จริงก็โผล่มาดิ
มันวิ่งเร็วนะดอมอย่าไปท้ายมัน
มันมาแล้
บอกแล้ว
ว
มันวาร์ปได้ด้วย
เดี๋ยวมันกระโดดไม่ได้
ดอมรู้จักเซนลิแมนปะ
ฮะรู้จักเลยไอตัวหางยาวๆออกมาจากหลังไง
ใช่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  โอ้
Slender Man
ยฉันมืดไปหมดแล้วฉันไม่เคยเห็นอะไรนี้เลย
ตอนนี้น้องชิวๆ
ชิวชิวชิว
เพราะน้องอยู่บนหลังคา
ชิว ใช่มันอยู่ในนี้
เพราะน้องอยู่บนหลังคาลิฟต์
โหโหวิ่งโคตรไวเลย
น้องอยู่บนหลังคาลิฟต์น้องก็เลยรอดสบายใจ
ทำไมเราไม่ว่าขาเล็กได้ กูขาเล็ก
น้องๆสังเกตป่าวว่าพี่แต่งตัวใหม่ เพิ่งจะไปได้มานะคะพี่ก็เลยเอามาจัดแต่งซะหน่อยสวยเท่ขึ้น หล่อขึ้นเยอะดิ
อันนี้คือแฟนพี่เองนะคะเนี่ยแฟนพี่เอง
พี่น้อง สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง
อะไร แฟ นพี่เป็นหน้าตาอย่างนี้
สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง
ไม่ใช่
หมายถึง
สำหรับ
คนที่ เบเฟอร์เคยชอบนะครับแต่งตัวคล้ายๆแบบกับที่พี่แต่งเลยคล้ายๆกัน
เฮ้ยดอมมันคุ้นมากเลยนะ เฮ้ยคุ้นจริงๆ
ไอ้บ้าเอ้ยมันมาแล้วมันมาฟันฉันแล้วมันกระโดดขึ้นหลังคาได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยกระโดดขึ้น
นั่นมันอะไรนะชื่ออะไรนะคนลืมแล้ว
ไม่รู้มันกระโดดมาฟันน้องแล้วมันฆ่าน้องแล้
พี่เห็นดอมอยู่บนหลังคาด้วย
ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันอยู่บนไหน
มันอยู่ด้านล่าง ตาย
พี่จำได้อยู่ว่ามันชื่ออะไรอ่ะพี่ลืมชื่อมันไปแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงบันไดเฟิร์น
ตายแล้ว
โอเค รอดรอดรอด
เฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย
ลืมไป
ตัวบ้าปะเนี่ย
ซื้อ speed coil ได้แล้วนี่หว่า
เราดูดิ
เพื่อนจะเห็น มันคือตัวสีเขียวแต่ไม่รู้ตัวอะไร
มันฉากที่ถ่ายรูป เขาเป็นฉากที่เอาไว้ถ่ายรูป
น้องลืมเอาที่ชาร์จแบตมาจากด้านบน
LGBTQ
น้องลืมเอาที่ชาร์จแบตมาจากด้านบนเดี๋ยวขึ้นไปเอา
เดี๋ยวว่าคลิปเสร็จก็กัน
เดี๋ยวขึ้นไปเอา
เดี๋ยวขอกินลูกชิ้นก่อนดอมหิวมาก ลูกชิ้น500 บาทเองเอ้ยลูกชิ้น5 บาทเอง
นี่มันมัดเมโล่ไม่ใช่ลูกชิ้น
ดูดิ อันนี้5 บาทเองดอม ซื้อมากินทำไมก็ไม่รู้
ไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่ม
เอาก็คนมันหิวว่าทำไมอ่ะ
นี่ไง5 บาทเจอแล้ว นี่ไงมัดเมโล
อะไรอ่ะ เฮ้ย
มัสเมโล
มันคุ้นๆนะ นี่มันไม้ค้าชัดๆเลย
ใช่น้องขอเข้าประตูนรก น้องว่ามันเป็นสวรรค์เอ้ยไม่ใช่สวรรค์แล้วมันมีตัวมาฆ่าน้อง
ดู เอ๊ะ
มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวคุ้นๆมันเป็นดีมปะเนี่ยดีม
คืออะไร
น้องว่าน่าจะดีม
หนีแล้ว
มันคือดีมมันคือดีมมันคือ
ว้า ร้อนว้า
ห้ามพูดห้ามไม่ชื่อดีมก็ขอโทษด้วยนะครับ พี่ไม่ค่อยจะรู้จักไงพี่ไม่ค่อยเล่นเกมไหมครับ
จริงเหรอ เฮ้ยตัวตลก ตัวตลกบ้า
มันคือ Pennywise
ใช่
มันคือ Pennywise
เพนนี่ไว้ ได้รู้พี่อยู่บนท่อ
What the fuck ขึ้นมาเลย
ลงมาเลย พี่จะขึ้นไปอยู่บนนั้นคนเดียว เดียวเลย นี่
มันจะไปอย่าง บ๊ายบายช่วยด้วยมันเพนนี่ไว้มันจะฆ่าน้อง มันบาดแล้ว ก็มาดิมาดิมาดิแน่จริงก็ฟันดิมาเลยมาเลยมาเลยลูกผู้ชายเอาดิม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 ีมีดแล้วไงอ่ะมีมีดมีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอมีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอนี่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 มีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอ
พี่มีผู้ชายครอบครองด้วยดำ
มีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอมีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอบ๊ายบายมีอาวุธคิดว่ามีอาวุธแล้วแจ๋วเหรอแบะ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 นี่คือจะแน่จริงก็จับให้ได้ดิแบะแบะแบะลาก่อย คิดว่ามีอ่ะ
ทุกคน
เฮ้ยมันเค้ก มันคือเค้ก
เค้กไมน์คราฟ
ใช่มันคือเค้กไหมครับ
ทำไมมันมีเค้ก ดูตัวพี่ดิ
ฮะ
พี่อยู่ในลิฟต์เห็นปะ
What the
ฟักพี่ไม่ได้อยู่ข้างบน ดูพี่ก่อน
มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ย น้ำมันฮีโร่บาย
เฮ้ยรอระวังนะ
ทำไมหรอ
นั่น
ธนูแย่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 ในจริงก็ยิงมาอีกดิเราไปบ้านที่เต้าดิเขื่อ
เกือบ ได้อะไรนั่นน่ะ
ไม่
เป็นอึ
น่าไปท้ามันเลย
แย่สมตัวฉันรอด เย่
ไม่น่าไปทำอย่างนี้กับมันดิ
เฮ้ย
ไม่เคย
ได้
เมื่อกี้ไม่ทำเมื่อกี้ไม่น่าไปทำมันเลย ไม่น่าไปทำใส่มันเลยโดนยิงตายเลย
ฉันขอฉันไม่ชอบกระต่าย ไอ้ดาวนี่ดูนี่นะ
ไม่น่าไปทำอย่างนี้กับมันเลยทุกคน
ดาวนี่นะ
ไม่น่าไปทำอย่างนี้กับ
ดาวนี่ I love you แต่กูเกลียดมึง
<laughs>
คำหยาบก็ไม่เป็นไรนะดอม
เมื่อกี้ไม่น่าไปทำ
เป็นหมาแน่ๆ
เมื่อกี้ไม่น่าไปทำอะไรกับมันเลยไม่น่าไปทำนิ้วใส่มันแบบนี้เลย โดนตายเลย เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไอหมา
ดอมมันไม่ทำอะไรเชื่อพี่ดิ
ไม่มันตี
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
น้องเนี่ยเหือ
มันใช้ประทัดตีเหรอ
มันตีน้องตายเลยโอ้ย ก็ว่ามันจะไม่ตีได้ไงเลือดมันลดอยู่เนี่ย
เดอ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 เราออกมาข้างนอกดิ
เดี๋ยว
ดอมเห็นไหมพี่อยู่บนหัวราคาลิส เดอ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 
เอ้ยเดี๋ยวตก เอ้ยมันตีเราตายอีกแล้ว
เดอ แน่จริงกลับได้ดีแน่จริงก็จับได้ดีกว่า
มันตีน้องตายไปสองรอบไปเลย
ฮะ
ด้วย
ใส่อีโมจินี้ไปให้
เพราะว่าน้องตกลงไป
เขาให้ฟังละ
อีโมจิอีโมจิอีโมจิ
นิ้วกลาง อีโมจินิ้วกลาง โอเคก็ดีใจค่ะ เรารอด
อย่าไปล้อมันเลยเดี๋ยวก็โดนตายหรอก สวัสดีเจ
สวัสดีครับคุณมาแล้วเหรอครับเนี่ย
ฮัลโหลไกแน่จริงก็จับไม่ได้ดีแหวะแหวะแหวะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบา
บายบาย
ยบ๊ายบายวีแบตหมดแบตจะหมดพอดีบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย